สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้มาอยู่กับเหรียญ KUB coin นะครับมาอัปเดตให้นะครับหลังจาก KUB coin ลงมาที่401นะครับที่ผมคาดการไว้มันก็มาเป๊ะๆนะครับมาฟลุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าการคาดการณ์รอบนี้ผมจะเป็นยังไงนะครับก็ผมได้ จับตาดูเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมรอกราฟอย่างเดียวนะครับผมดูทุกกราฟที่คนขอมานะครับก็เหรียญ KUB นะครับคนให้ความสนใจเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มองไว้ว่า469คือราคาที่ถ้าหลุดไปแล้วก็คือเป็นขาขึ้นแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับแต่เนี่ยสำคัญก็คือมันยังไปไม่ถึงอีกแท่งหนึ่งยังไปไม่ถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ430ก็ยังยืนไม่ได้นะครับ430ยืนไม่ได้ 3-4 แท่งนะครับ ทีนี้กดลงมานะครับถ้ากดลงมานี้ ราคาต่ำลงมาต่ำลงมานะครับถือว่า ดูดีนะครับดูดีถ้าไม่มีแท่งไหนโผล่ขึ้นมา440แล้วขึ้นไม่ไหวนะครับอันนี้เกิดสัญญาณขายแล้วลงแน่นอนครับ ตอนนี้ยังมองว่ามีสิทธิ์ขึ้นมากกว่าลงนะครับ ก็ ถ้าต่ำสุดนะครับใครที่ยังไม่มีของนะครับ418ก็ถ้าเกิดมันลงมาจริงนะครับสามารถรับได้นะครับเพราะว่ายังดูว่า ตอนนี้ ไม่ลงมากกว่าขึ้นนะครับขึ้นมากกว่าลงนะครับก็คือถ้าลงมาอาจจะรับได้นะส่วนใครที่รับแถว445นะครับตอนนี้ก็ ดูหน้า ตอนนี้มันเป็นโซนเขาเรียกว่า รอขายนะครับคือรอขายนะครับเพราะว่าถ้าเราจะซื้อตรงนี้จริงต้องรอให้กราฟล่าสุดมันจนถึง445ก่อน หลังจากนั้นเข้าซื้อ445ได้เพราะมันจะวิ่งไป469ใช่ไหม หลังจากนั้นถ้าเราดูกราฟเราต้องเฝ้านะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่า440ให้กดขายเลยนะครับเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นนะมันจะหลุดเข้ามาเทส400อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดมาขึ้น269ไม่ไหวนะครับเพราะมันอาจจะเป็น A B C แล้วก็ D ต่อนะครับยังไม่ทะลุขึ้น469นะครับก็อาจจะเป็นทรงแพทเทิร์นนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ นี่นะครับ B แล้วก็อาจจะ C แถว445 450แล้วกันนะครับ แล้วลงมา418ก็ได้นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ไว้นะครับก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับโซนครับในโซนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังวิ่งไซด์เวย์อยู่นะครับ ก็ถ้าต่ำกว่า400นี่ถือว่ายากนะครับเพราะว่าเป็นโซนแนวรับใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าหลุดมานะครับเดี๋ยวผมมีอีกราคาให้หนึ่งนะครับว่าคนที่รอต่ำกว่า300ถึง200ไม่ใช่ว่าไม่มีความเป็นไปได้แต่มีนะครับมีนะครับ ถ้าใครรับของแถว400ให้รอนะครับรอดูนะครับราคาถ้าต่ำกว่า400ขายทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับเอาใหม่ได้นะครับส่วนใครที่รับมามากกว่านั้นผมไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแนวรับอย่าง400นี่ผมจะแนะนำนะครับ400ถึง420ผมจะแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นโซนแนวรับสำคัญนะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้ก็ให้พิจารณาขายกันได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป้าใหญ่นะครับครับนะครับตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นถ้าหลุด469ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไป580แล้วก็ลุ้นยืนเหนือ760ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับแต่สัญญาณเตือนเนี่ยนะครับเส้นสีชมพู3เส้น ถ้าหลุด400นะครับเป็นไปได้สูงนะครับทำไมผมถึงมองอย่างนั้นนะครับก็ขึ้น80ลง20นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ผมมองไว้ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับมันอาจจะทรง Head and Shoulder ก็ได้นะครับแต่อันนี้ ไม่ค่อยเข้าทรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับ นี่ครับจุดเริ่มนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้ไม่ใช่ไม่เกิดนะครับแต่โอกาสเกิดมีนะครับ69นะครับ นี่ครับ229นะครับ นี่นะครับโอกาสเกิดมันมีนะครับถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยหลุดลงมานะครับนี่เลยนะครับ หลุดลงมาก็ มัน คือ ทรงมันได้นะครับ ทรงมันได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังไงก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ระวังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ KUB coin นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ผมมองว่าช่วงนี้เหรียญยังเป็นกระแสอยู่นะครับ เหรียญยังเป็นกระแสอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นก็มีอยู่นะครับเนี่ยมีอยู่นะครับเนี่ย แต่ ก็ต้องรอดูกันนะครับคือถ้าหลุด400ก็คืออย่าเสียดายของนะครับคือปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวมารอรับต่ำๆนะครับ โซนรับก็มีอยู่330 289 227ใครที่มองสไตล์นี้นะครับเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ผมมองไว้ 20% ที่มันจะเกิดนะครับแต่ก่อนหน้านี้ถ้ามันจะเกิดเดี๋ยวต้องไปรอดู469อีกรอบก่อนเพราะว่าถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้มันอาจจะไม่เกิดตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่เกิดเพราะว่าถ้ามันยืนเหนือ469ได้เดี๋ยวมารอดูกราฟได้เลยครับว่ามันจะขึ้นไปยังไงนะครับจะเป็นตามที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือคาดการไว้ล่วงหน้านะครับว่ามีสิทธิ์เกิดแต่ ก็มีอยู่ 20% ในใจผมนะที่จะเกิดนะครับลองวัด Fibo ลงมาก็เจอราคาที่น่าตกใจนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับขาลงใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าขาขึ้นนะครับเนี่ย ขาขึ้นนะครับเดี๋ยวตัว W นี่เลยนะครับ เนี่ยลุ้นๆนะครับลุ้นๆให้ยืนเหนือตรง 445 ให้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับ KUB coin นะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ